Play ห้า Pro ขายไม่ดีเหรอ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับ PlayStation ห้า Pro กันต่อเลยนะครับ เหลือเวลาอีกไม่ถึง หนึ่ง สัปดาห์เหล่าเกมเมอร์ที่ได้สั่งจองหรือว่า Pre-order ไว้ก็คงจะได้เป็นเจ้าของกันแล้วอย่างแน่นอนนะครับ หรือคนไหนที่อยากจะเห็นตัวเป็นๆกันก่อน ก็คงจะได้เห็นกันในวันที่ เจ็ด นี้นะ ผมคาดไว้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายต่างๆ ก็คาดว่าน่าจะมีตัวโชว์หรือว่าตัว demo ให้ได้เห็นหรือว่าสัมผัสกันนะครับ ผมคาดเอาไว้แบบนั้นนะครับ ส่วนคนไหนที่ไปประเทศญี่ปุ่นมากับงานโตเกียวเกมโชว์ล่าสุดที่ผ่านมา ก็คงจะได้เห็นแบบสองลูกตาเต็มๆแล้วนะครับว่ารูปทรงหน้าตาของมันนั้นเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรียกว่าความแตกต่างกับตัวรุ่น Slim นั้นไม่ค่อยจะมีความแตกต่างเท่าไหร่นะครับ จะแตกต่างในแง่เรื่องของตัวความสูง และก็ตัวด้านข้างนะครับที่เราเห็นชัดเจนเลยว่ามันบ่งบอกว่ามันคือ PlayStation ห้า Pro ในเรื่องของการดีไซน์นะครับ ก็เรียกว่าล้อมากับตัว Generation ก่อนเลยนะครับ กับ พี สี่ แล้วก็ พี สี่ Pro นั่นเองนะครับ แต่ในเรื่องของตัว Performance นี่แหละนะครับที่หลายๆคนเองยังคงเป็นคำถามอยู่ในใจนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกับตัว PlayStation ห้า Pro กับประสิทธิภาพของตัวเกมต่างๆที่เคยเล่นมา หรือว่าจะเป็นตัวเกมที่กำลังจะออกในอนาคตนะครับอย่าง Monster Hunter Wilds นั่นเองนะครับว่ามันจะมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นมากกว่าการเล่นบนตัว PlayStation ห้า ปกติมากขนาดไหนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับที่ประเทศญี่ปุ่นเองบ้านเกิดของทาง PlayStation นะครับก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับกับคนที่ได้สั่งจองหรือว่าลงชื่อไว้ในการที่จะลุ้นเสี่ยงโชคในการซื้อเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation ห้า Pro นะครับเพราะทางประเทศญี่ปุ่นเองเขาก็จะมีมาตรการเอาไว้ระดับหนึ่งนะครับสำหรับป้องกันเหล่าพ่อค้ารีซง resale ต่างๆนะครับซึ่งมันก็พอที่จะทำให้การเข้าซื้อของพ่อค้าต่างๆนั้นทำได้ค่อนข้างที่จะยากลำบากเพิ่มขึ้นนะครับก็เรียกว่าลงชื่อไว้ แล้วเดี๋ยวก็จะมีการจับฉลากหรือว่าลอตโต้กันนะครับว่าใครจะได้สิทธิ์เรียกว่าสาขาของ Big Camera นะครับสาขาหนึ่งนะครับในกรุงโตเกียวนะครับก็ได้มีการประกาศมาเลยว่าใครที่ลงชื่อเอาไว้ในการสั่งจอง PlayStation ห้า Pro ที่สาขานี้นะครับทุกคนได้พร้อมกันหมดนะครับได้เหมือนกันหมดดังนั้นมันพอที่จะบอกได้เลยว่าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation ห้า Pro นะครับคงจะไม่ได้เป็นสินค้าที่ขาดตลาดอย่างแน่นอนนะครับและดูแล้วความต้องการของเหล่าพ่อค้ารีซง resale เองก็คงไม่อยากที่จะเข้ามาสุ่มเสี่ยงในการสต็อกตัวสินค้าเครื่อง PlayStation ห้า Pro ในช่วงเวลานี้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งมันก็ส่งผลให้คิดได้เลยนะครับว่าเอ มันอาจจะเป็นกระแสที่ทำให้เครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation ห้า เงียบหรือว่าซบเซาหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้เราก็พอที่จะ ประเมินเอาไว้ได้ในระดับต้นๆก่อนนะว่าในช่วงที่เปิดตัวช่วงแรกๆก็อาจจะไม่ได้เปรี้ยงปร้างมากผมมองไว้แบบนั้นนะอ่าเพราะว่าการ pre-order สั่งจองนะครับในบ้านเราเองก็เรียกว่ายังไม่ได้เป็นสินค้าที่ขาดตลาดหรือว่าหายากแต่อย่างใดนะครับกับตัว PlayStation ห้า Pro นะครับและผมเองมองไว้นะครับว่าสิ่งหนึ่งที่มันทำให้ตัว PlayStation ห้า Pro มันไม่ค่อยดูหวือหวา มากสักเท่าไหร่ในช่วงวางจำหน่ายในช่วงต้นนะครับนั่นก็คือในเรื่องของตัวราคานั่นเองนะครับเพราะว่าราคานั้นค่อนข้างที่จะกระโดดไปมากเลยทีเดียวกับบ้านเราเรียกว่าอาจจะหักปากกาเซียนหลายๆคนไปแบบกระจุยเลยนะครับเพราะตอนแรกเราก็ประเมินไว้ว่า ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ประมาณนี้นะครับแต่นี่กระโดดไปเกือบๆ สามหมื่น แล้วอย่าลืมนะครับยังไม่มีตัวช่องอ่านดิสก์ไดรฟ์เข้าไปอีกก็เลยมองว่าเป็นเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่มีราคาแพงที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับกับในยุคปัจจุบันนี้ดังนั้นก็ทำให้ความร้อนแรงของตัว PlayStation ห้า Pro ตัวนี้อาจจะไม่ได้เปรี้ยงป้างในช่วงแรกแต่หลังจากนั้นอันนี้แหละน่าจะเป็นคำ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 ถามหรือว่า ข้อสงสัยของเกมเมอร์หลายๆคนนะครับว่ามันควรที่จะเปลี่ยนดีหรือเปล่ากับตัว PlayStation ห้า ตัวปกติเพื่อที่จะไปสู่เครื่องเล่นเกมคอนโซลรุ่นอัปเกรดกับ PlayStation ห้า Pro นะครับกับการเล่นตัวเกมต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เราก็ต้องรอดูกันว่าเทคนิคของการ upscale ตัวภาพของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลบนตัว PlayStation ห้า Pro นั้นทาง Sony จะสร้างความประทับใจให้กับเหล่าเกมเมอร์ได้มากขนาดไหนนะครับแต่ว่าถ้าถามความร้อนแรงนะครับคนรอบข้างในตัวผมเองนะครับที่เรารู้ๆกันหรือว่ารู้จักกันนะครับที่ได้มีการสั่งจองเครื่อง PlayStation ห้า Pro ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรียกว่าพอที่จะนับคนได้นะครับประมาณ สามถึงสี่ ท่านนะครับที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่า อัปเกรดไปสู่ PlayStation ห้า Pro อย่างแน่นอนนะครับซึ่งอันนี้แหละก็ต้องรอดูกันว่าเหล่าเกมเมอร์กลุ่มแรก ที่ได้เป็นเจ้าของ PlayStation ห้า Pro ไปจะมีความรู้สึกยังไงหลังจากที่ได้สัมผัสกับตัวเครื่อง พี เอส ห้า Pro ตัวนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเองค่อยมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับ PlayStation ห้า Pro กันเป็นอีกระยะระยะนะครับเพราะผมเชื่อว่าในช่วงสัปดาห์หน้าจะมีข่าวคราวต่างๆเกี่ยวกับ PlayStation ห้า Pro ออกมาอย่างเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้ก็นำข้อมูลข่าวคราวมาฝากเพื่อนๆกันประมาณนี้นะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ